สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาคุยกับพี่ช้างนะคะ หลังจากได้ทำลายมือชุดถุงเงินไปประมาณ1ปีใช่ไหมคะพี่ช้าง
ครับผม
เป็นยังไงบ้างคะในระยะเวลา1ปีที่ผ่านมา
ดีครับ ขายของดีขึ้น
ค่ะ
แล้วก็มีเรื่องกับเกี่ยวกับโชคลาภ
โชคลาภนี่ตัวพี่ได้เองหรือว่าพี่แฟนพี่ได้
แฟนได้ครับ
แฟนได้
อ่าฮะอาศัยว่าช่วยกันหนุนกันครับ
อ่าค่ะ
ที่ทำไป
อ่าฮะได้เยอะไหมคะเรื่องโชคลาภอะไรอย่างเงี้ย
ก็ได้พอสมควรครับ
งวดละ70,000 60,000
อ่า
อ่าฮะ
แล้วแต่ความสามารถ
แล้วแต่ความสามารถ
<laughs> ว่างวดนั้นเราจะได้
เมื่อกี้หมอว่ากี่งวดติดนะคะ
อ๋อ
15งวด
15 งวดนะคะ
15 งวด
ก็จะมีเว้นบ้างเนาะมีเว้นบ้าง
มีเว้นบ้าง
5-6งวดเว้น1งวดอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะในระยะเวลา1ปีเนาะ
ใช่ครับ ครับ
วันนี้พี่ช้างก็มาเพิ่มเป็นชุดถุงทองนะคะ
ครับผม
ขอให้พี่ช้างนะคะมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ
ครับ
ขายของเพิ่มด้วย
ขายของก็ขายของดีด้วยไง
ครับผม
ก็ขอให้พี่ช้างสุขภาพแข็งแรงนะคะพรุ่งนี้จะเข้ารับผ่าตัดใช่ไหมคะ
ครับผม ใช่ครับผม
ขอให้สุขภาพแข็งแรงกลับมาแข็งแรงขายของดีๆมีโชคมีลาภก้อนใหญ่ๆนะคะอย่างที่พี่ตั้งใจนะคะ
ครับผม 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 ครับผม
สาธุค่ะ
ขอบคุณครับ ครับผม <laughs>